ล่างไหมอาจารย์ให้ล่างแล้วซื้อบนไหมนะครับในสัญชาตญาณนักเล่นเนาะ เราเอาความ แน่นอนนะครับหลักกันไว้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้บนมาล่างล่างมาบนให้บนก็เล่นบนนะหนักบนแล้วก็กันล่างได้แต่กันน้อย ให้ล่างก็หนักล่างแต่ไปกันบนนะครับไม่ใช่ว่าให้บนเล่นแต่บนนะ งวดนี้นะครับจะแยกบนแยกล่างให้นะครับนะแต่ คนที่ติดตามนะ บนเนี่ยนะครับยังไม่หลุดตั้งแต่ปีใหม่มานะ วิ่งก็ได้ตังค์ตลอดแต่ล่างนะครับนะงวดเมื่อกี้นะมันน่าจะเข้าลอยเพิ่งจะมา5นะ มา5เป็น75อาจารย์ก็คิดอยู่75ไม่เนาะฝันไม่นึกไม่ฝันเห็น พญานาคด้วยหัวสองหัวให้ เอ๊ะไม่เคยเห็นพญานาคตั้งแต่ เช่า องค์พระวิรุณปโขกษัตริย์ของ นาคราชเนาะ มาแต่กษัตริย์นี่ก็เป็นสีทองนะ อันนี้เป็นสีเขียวโผล่หัวมาเอ๊ะนาคมี7หัวเนี่ยหัว5 7 5 7 6ไหมเนาะหรือว่าเลขเราถูกแล้วคิดอย่างนั้นนะ แต่พระอาจารย์เอามาจากอาจารย์ ลักษณ์ฟันธงนะครับ ก็เลยเลขเราถูกหรือว่าจะเป็น7 7 5หรือเปล่าก็คิดทั้งแม่งทั้งแม่งเราก็มั่นใจในศูนย์ของเราเลย <laughs> ไอ้7หรือว่าจะเป็น07ของเรามันก็มีอยู่ในนั่นอยู่แล้วเนาะก็เลย มันก็มาจริงๆนะครับ5ก็เป็นที่ประจักษ์นะงวดนี้ก็เลยมาแยกบนแยกล่างให้นะครับทุกคนนะ งวดนี้เดี๋ยวจะ ให้ชัดเจนเนาะนะตามนี้นะพี่น้องนะ อย่าลืมแชร์นะครับแล้วเห็นก็ไปจัดลอตเตอรี่ นะครับเดี๋ยว เอาล่างก่อนนะครับล่างฟันแปดนะครับ เริ่มมา ล่างฟันแปดนะครับตัวเจาะไปตามนี้ มักบ่พี่น้องมักตัวใดมักก็ไปจัดลอตเตอรี่เด้อนะ ที่มักอยู่นี่อาจารย์ชอบอยู่3หางนะครับคือหลักหน่วย3ตัว นะอาจารย์ก็เลยกัน นะบวกไว้1มันก็เลยขึ้นมา1ลด1นะมันก็จะเป็น5หาง นะนี่คือล่าง ล่างก็คือซื้อลอตเตอรี่แต่งวดเมื่อกี้ซื้อ ลอตเตอรี่บนเนี่ยมันไม่ได้ตังค์ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นบนไม่ได้ตังค์แต่อาศัยรางวัลใหญ่นะหาซื้อลอตเตอรี่สูงศูนย์ก็บอกอยู่บอกคนที่ขายลอตเตอรี่ว่า มันเป็นบนแต่ก็จะซื้อ <laughs> มันเป็นบนแต่ก็จะซื้อมีศูนย์นะครับนะอันนี้คือล่าง ต่อไปนะครับบนนะ อันนี้นะครับกำลังเดินดีนะ ตั้งแต่ ปีใหม่มานะครับยังไม่เคยหลุดตัวฟันบน นะครับ มักตัวใดพี่น้อง มีในใจบอนะ บนล่างเนี่ยงวดนี้ มั่นใจนะครับในสูตร นะบ่ว่าบนมาล่าง นะ มีไหมชอบไหมนะครับชอบไหมอันนี้คือบนนะครับ บนแต่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ตังค์เด้อ <laughs> อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ตังค์แต่จะซื้อลอตเตอรี่ล่างนะแต่บนเนี่ย นะคนอาจารย์ยังไม่เน้นให้นะเป็นชุดเต็มนะ คือเน้นก็รอชุดรวยนะครับ เห็นเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิอ่านก่อนเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมันไปชนสำนักอื่นๆเดี๋ยวมันจะหาซื้อไม่ได้ นั่นแหละประมาณนี้แหละเนาะ ล่างคือล่างบนคือบนนะครับ